ก็มาดูไฮไลท์ที่เราจะทำในวันนี้ อย่างแรกเลยครับ เราก็จะมาแกะกล่องของแถมนะครับ ดูรูปร่างขนาดน้ำหนัก บอกกล่าวเล่าสเปคหน้าจอแสดงผลระบบปฏิบัติการ รวมถึงการนำโทรศัพท์นะครับ ออกไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็นำคลิปนำรูปภาพนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชม ทดลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง หลังจากนั้นนะครับเอาซิมใส่เลยนะ ทดสอบ speed อินเทอร์เน็ต ลองเข้าเฟซไลน์ TikTok ดู เป็นการจำลองเหมือนว่าเราใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็จะมีการทดลองชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ดูว่าเครื่องชาร์จเร็วหรือเปล่า ทดลองความทนแบตเตอรี่นะครับ เปิด YouTube อยู่ยาวๆเลย เราจะดูว่าแบตเตอรี่ลดลงเยอะหรือเปล่า ก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ
Tira Mobile บริการมั่นใจช่วยใช้เทเล
สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile นะครับ ช่วงนี้นะปลายเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ครับทางช่องของเรานะ ก็จะมาแกะกล่องรีวิวเต็มมือถือรุ่นนะครับนี่ครับ Redmi สิบห้า ซี อย่างแรกนะครับ เรามาดูเรื่องราคากันก่อนเลย Redmi สิบห้า ซี จะมาวางจำหน่ายแทนรุ่น Redmi สิบสี่ ซี นะครับ ซึ่งวางจำหน่ายมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้วนะ ได้เวลาเปลี่ยนรุ่นนะครับ Redmi สิบห้า ซี นะครับ เริ่มต้นจากแรมแปดกิกหน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ เปิดตัวอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนในรุ่นแรมแปดกิก หน่วยความจำมากถึง สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับ เปิดตัวเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ราคาถูกและก็ประหยัดนะ เพราะว่าบางแบรนด์นะครับ บางยี่ห้อ ในราคา สามพัน กว่าบาทนะ ได้แค่แรมสี่ อย่างมากก็แรมหกนะครับ ส่วน Redmi จัดแรมแปดมาให้เลย ก่อนที่จะไปแกะกล่องนะครับ ถ้าเพื่อนชอบสินค้านะ Redmi สิบห้า ซี รุ่นนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์หรือว่าตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นลิงก์จากศูนย์เครื่องจริงเครื่องแท้ ส่งเร็วอย่างแน่นอนนะครับ ก็หลังจากแกะกล่องออกมานะครับ มาดูของแถมภายในกล่องนะ เริ่มจากตัวเครื่องนะครับครับ อย่างแรกนะครับที่เห็นก็คือหน้าจอติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้วนี่ ต่อมานะครับสิ่งที่เห็นนะ ก็จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ด้านหนึ่งออก Type C ก็จะเป็น Type C แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ นี่ตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่นะ นี่ครับ ก็ถือว่าของแถมค่อนข้างครบนะ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเคสใสที่แถมให้ อ่า เดี๋ยวมาลองใส่ดูก่อนนะครับ ถ้าเครื่องสีเขียวจะเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บ ใส่แล้วนะครับ จับถือง่ายนะ ไม่ลื่นมือนะครับ ดูดมือดีนะ นี่ครับ ถ้าใส่เคสเครื่องสีน้ำเงินนะ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสวยดูหรูหราไปคนละแบบนะครับ มาดูความสวยงามของตัวเครื่องนะครับนี่ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับพื้นผิวจะเป็นแบบด้านๆด้านขวาจะเป็นสีน้ำเงินนะพื้นผิวจะออกเงาๆนะครับ การจับการถือก็ไม่ค่อยเห็นรอยลายนิ้วมือนะเห็นไหมครับนี่ครับ ก็ดูสวยดูหรูหราเป็นคนละแบบนะครับเพื่อนๆนะ ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าชอบสีไหน แล้วก็ด้านหลังนะครับจะสกรีนคำว่า Redmi นะตรงนี้ สกรีนคำว่า Redmi สิบห้า ซี เสียอยู่อย่างเดียวนะครับน่าจะย้ายไอ้ลายเซ็นตรงนี้นะมาตรงนี้หน่อยก็จะสวยนะครับเพราะว่ามันจะทับกันนะนี่ มาดูด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลำโพงนะก้นชาร์จ Type C ไมโครโฟนสามารถเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรได้ ด้านขวานะครับเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียง ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือปุ่มเดียวกันนะนี่ครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นช่องใส่ถาดซิม ด้านบนนะครับไม่มีช่องใดๆนะ ลำโพงอยู่ด้านล่างสำหรับรุ่นนี้มาดูทางด้านน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับฟึบนี่ ตัวเครื่องหนักอยู่ที่สองร้อยสิบสองกรัม เครื่องบางอยู่ที่ แปดจุดสองหก มิลลิเมตรนะครับเป็นข้อมูลจากการวัดจริงนะอาจจะมีค่าความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมนะครับเป็นมือถือที่จอขนาดใหญ่นะเครื่องก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะครับนี่ครับ เป็นมือผู้ชายนะนี่ครับ ต่อมาครับมาดูสเปคกล้องถ่ายรูป สำหรับ Redmi สิบห้า ซี นะครับจะมีกล้องหลังอยู่สองเลน เลนหลักความละเอียดมากถึงห้าสิบล้านพิกเซลนี่นะครับ ส่วนเลนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเลนเล็กๆนะครับความละเอียดอยู่ที่ คิว วี จี เอ นะ มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี นะครับนี่ครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่แปดล้านพิกเซล เรามาดูโหมดพื้นฐานในการถ่ายรูปกันบ้างนะครับก็จะมีโหมดวิดีโอเคลื่อนไหวเร็วนะ โหมดวิดีโอทั่วไปนะครับ โหมดรูปถ่ายนี่ครับ โหมดภาพบุคคลนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะ โหมดกลางคืนนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นโหมด Ultra เอช ดี นะ เดี๋ยวลองมาถ่ายดูสักรูปหนึ่งนะครับปึ๊บ นี่ครับ ดูลวดลายสีสันนะซูมเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยนะครับนี่ มาครับไปดูรูปถ่ายจริงๆกันเลยนะ ก็มาดูรูปถ่ายจากกล้องหลังนะครับเป็นธนบัตรแบงค์ยี่สิบที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นะนี่ครับ ซูมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดูลวดลายความคมชัด ส่วนธนบัตรแบงค์พันนะครับก็คมชัดเช่นเดียวกันนะกล้องห้าสิบล้านพิกเซล ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ รูปต่อมานะครับเป็นการถ่ายเครื่องเล่นกลางแจ้ง สีของแสงแดดจัดๆนะครับอาจจะทำให้รูปดูเหลือง สีสันของเครื่องเล่นต้นไม้ใบหญ้านะครับก็จะประมาณนี้ รูปต่อมานะครับมาดูรูปดอกไม้สีขาวนะนี่ครับซูมเข้ามาใกล้ๆ ถ่ายใต้ร่มไม้นะครับสีสันที่ได้จะประมาณนี้ รูปต่อมานะครับมาดูปลากัดที่แอดมินเลี้ยงไว้เองนะนี่ครับซูมเข้ามาเรื่อยๆนะ สีสันค่อนข้างที่จะสดใสสวยงามนะครับใช้ได้เลยนะความคมชัดรูปนี้ รูปต่อมานะครับมาดูเหรียญสิบนะครับซูมเข้ามานะเผื่อเพื่อนๆนะครับซื้อไว้ถ่ายพระเครื่องถ่ายเหรียญต่างๆความคมชัดที่ได้จะประมาณนี้นะครับ รูปต่อมานะครับเป็นการถ่ายบุคคลกันบ้างนะถ่ายน้องนานินะครับฝั่งซ้ายเป็นโหมดปกติฝั่งขวาเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับ นี่ครับความคมชัดที่ได้จะประมาณนี้นะสีสันสมจริงนะครับ มาดูอีกหนึ่งรูปนะครับถ่ายในที่แสงน้อยนะด้านซ้ายเป็นโหมดปกติด้านขวาจะใช้โหมดกลางคืนถ่าย การใช้โหมดกลางคืนถ่ายนะครับสีสันแสงที่ได้นะจะดูสว่างขึ้นนะครับฝั่งขวานะสังเกตดีๆนะครับเทียบกับฝั่งซ้าย มาดูทางด้านการซูมนะครับรูปแรก หนึ่งเอ็กซ์ นะรูปที่สอง ห้าเอ็กซ์ รูปที่สามซูมสูงสุด สิบเอ็กซ์ ความคมชัดต่างๆที่ได้จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูรูปถ่ายจากกล้องหน้ากันบ้าง ฝั่งซ้ายนะครับเป็นการถ่ายในโหมดปกติ เทียบกับฝั่งขวานะครับเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอ การตัดขอบต่างๆนะทำได้ดีนะครับสำหรับรูปนี้ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งรูปนะ สีสัน skin tone ต่างๆของใบหน้าจะดูขาวกว่าตัวจริงนิดนึงนะไม่ถึงขั้นขาวเวอร์จนเกินไปนะครับในเรื่องความคมชัดถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับกล้อง Redmi สิบห้า ซี มาดูอีกหนึ่งรูปนะครับรูปถ่ายน้องนานิจากกล้องหน้านะฝั่งซ้ายเป็นโหมดปกติ ฝั่งขวาเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอ ถ่ายในที่แสงน้อยนะครับสีสันที่ได้จะประมาณนี้ จากการถ่ายรูปนะครับดูแล้วนะกล้องคมชัดใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะออกแนว beauty ขาวหล่อกว่าตัวจริงต้องไปปรับโหมดฟิลเตอร์เพิ่มนะสำหรับรุ่นนี้
คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้านะครับของ Redmi สิบห้า ซี นะ ถ่ายได้สูงสุดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาที สีสันที่ได้จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่ตอนนี้อยู่ในร่มนะเดี๋ยวลองเดินช้าๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็ถ้าดูจากในกล้องนะก็ดูชัดเจนดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็นวิดีโอจากกล้องหน้านะครับนี่ตอนนี้หันหน้าให้แดดนะมาช่วงประมาณ สี่โมงเย็นนะครับเกือบสี่โมงเย็นนะนี่ครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะมาเทศบาลที่เดิมนะครับเสียงชัดไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาทีดูจากจอสีค่อนข้างสดใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเดินช้าๆดูนะ นี่ครับมาเทศบาลที่เดิมนะครับ ลองเดินช้าๆดูนะกล้องไม่มีการสั่นนะครับต้องค่อยๆเดินนะ โอ้เดี๋ยวออกแดดดูนะครับ ย้อนแสงเป็นไงบ้างนะครับ สีสันของเครื่องเล่นนะครับนี่ครับมาเทศบาลที่เดิม สีสันของเครื่องเล่น สีสันของต้นไม้นะครับหญ้ากำลังสวยนะตอนนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อยู่ห่างจากถนนประมาณนะครับ ห้าหกสิบ เมตรนะไม่ไกลนะ มีเสียงชัดไหมครับ มีเสียงรบกวนจากรถวิ่งไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ สีสันที่ได้จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลงคลิปลงรูปภาพให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อ่า
ต่อมาครับมาดูทางด้านหน้าจอแสดงผล จอของ Redmi สิบห้า ซี จะได้เป็นจอ แอล ซี ดี หน้าจอยังเป็นติ่งแบบหยดน้ำเดิมๆนะครับนี่ครับ ยังเป็นติ่งแบบหยดน้ำนะขอบจอด้านข้างจะหนานิดนึงนะครับนี่ครับ เป็นจอขนาดใหญ่เลยนะครับ หกจุดเก้า นิ้ว ในระหว่างอธิบายนะครับ เราจะเปิด YouTube นะเอาไว้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ ก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้นะเล่นได้สูงสุดถึง สอง เค เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูทางด้านความละเอียดของหน้าจอ Redmi สิบห้า ซี นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ค่าความหนาแน่นของพิกเซลนะครับ สองร้อยหกสิบ พี พี ไอ จากการมองดูนะครับ ดูแล้วนะ สีสันสดใสสวยงามใช้ได้เลย เป็นมือถือที่ราคาประหยัดนะครับ สามพัน กว่าบาท ได้จอ เอช ดี Plus แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นก็จะได้ประมาณนี้ มาดูทางด้าน Refresh Rate ของหน้าจอ Redmi สิบห้า ซี นะครับ สามารถปรับตั้งค่าสูงสุดนะ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตอนนี้เราปรับไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์พอดีนะครับ เราจะมาลองเลื่อนฟีด Facebook ดู ความลื่นไหลก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ตามมาตรฐานนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวเรามาลองเข้า YouTube ดูนะครับ ดูฟีดต่างๆของ YouTube นี่ครับ ความลื่นไหลของ YouTube ที่ได้จะประมาณนี้นะครับ
ครับมาดูความสว่างของหน้าจอของ Redmi สิบห้า ซี นะ ปรับได้สูงสุด แปดร้อยสิบ นิตนะครับนี่ครับ ก็ถือว่านี่ครับกลางแดดนะ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่มืดจนเกินไปนะเนี่ยครับ ดูเมนูต่างๆเนี่ยยึดไปกลางแดดหน่อยนะครับ นี่ สีสันที่ได้จะประมาณนี้นะ เข้าร่มหน่อยนึงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ จอความสว่างรุ่นนี้นะ แปดร้อยสิบ นิตนะครับ
รันมาพร้อมกับ Android สิบห้า เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน โอ เอส ก็จะเป็น Xiaomi Hyper โอ เอส สอง มาดูสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือ ซี พี ยู นะ รันมาพร้อมกับ MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra มาดูทางด้านหน่วยความจำนะครับ ก็จะมีการแบ่งขายอยู่ สอง หน่วยความจำ แรมหกจิกจะได้ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนในรุ่นแรมแปดจิกนะครับ จะได้หน่วยความจำมากถึง สองร้อยห้าสิบหกจิกะไบต์เลย ในการขยายหน่วยความจำแรมนะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าได้นะ จะเป็น สี่จิก หกจิก หรือว่า แปดจิกะไบต์นะครับ ก็จะประมาณ หนึ่ง เท่าตัวนะ แรมหกบวกหก หรือว่าแรมแปดบวกแปด เรามาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะ ได้ประมาณนะครับ สองแสนแปดหมื่นสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน ตัวที่นำมาทดสอบนะครับ เป็นรุ่นแรมแปดนะ แล้วก็คะแนน ซี พี ยู นะครับ แปดหมื่นสองพัน จี พี ยู จะได้ประมาณนะ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่เน้นใช้งานทั่วๆไปนะ เล่นโซเชียลต่างๆ ไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่สำหรับ Redmi สิบห้า ซี ให้แบตขนาดใหญ่มามากถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วนะครับ สามสิบสาม วัตต์เลย เดี๋ยวเรามาทดลองจริงๆนะครับ ทดลองชาร์จแบตเตอรี่ และก็ทดลองความทนแบตเตอรี่
ก็อย่างแรกนะครับเราจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่นะ ก่อนชาร์จแบตเตอรี่มีอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจับเวลาชาร์จนะครับประมาณนะ สิบ นาที ก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ครับ ใช้ชุดชาร์จแท้ที่แถมมาให้จากกล่องนะ ผ่านไป สิบ นาทีนะครับ แบตจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณการได้ว่านะครับ ชาร์จ สิบ นาทีเพิ่มขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับมาทดลองความทนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เราชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะเปิด YouTube ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ปรับค่าแสงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับค่าเสียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการทดลองแบบง่ายๆนะครับ เราจะดูว่าแบตเตอรี่ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ก็สรุปไปเลยครับ แบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ ลดลงเหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแบตเตอรี่ทนใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ
ครับสำหรับการทดลองนี้นะ เราจะใช้งานจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยนะ เรามาดูเรื่องถาดซิมนะครับ ของ Redmi สิบห้า ซี นะ สามารถใส่ได้ สอง ซิม แล้วก็ Memory Card นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์ ก่อนอื่นนะครับ มาดูเรื่อง Wi-Fi กันก่อนเลย สำหรับ Redmi สิบห้า ซี รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่บ้านได้สบายๆนะ ดูหน่อยนะครับว่า Wi-Fi ข้างบ้านขึ้นไหมนะครับ ก็ถือว่าระยะ ห้าหกสิบ เมตร ยังเห็นอยู่นะ นี่ครับ เป็น Wi-Fi จากข้างบ้านนะ ก็ถือว่าระยะรับสัญญาณนะครับใช้ได้เลยนะ นะครับ มาดูผลการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อเข้ากับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ test ออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ สามร้อยแปดสิบ เมกะบิต per sec เลย ตอนนี้นะครับซิม หลังจากที่เราใส่ซิมเข้าไปนะครับ ซิมหนึ่งเป็น เอ ไอ เอส นะครับ ซิมสองเป็นซิม True ความเร็วตามโปรนะ สามสิบ เมกะบิต per sec นี่ครับ สัญญาณเต็มทั้งคู่นะ อ่า มาทดสอบดูนะครับ ปึ๊บ ผลการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตของซิม True นะ ตามโปร สามสิบ เมกะบิต per sec ทดสอบออกมาได้ สิบเก้า เมกะบิต per sec ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น Facebook ดูนะครับ ตอนนี้ต่อกับเน็ตซิม True นะปึ๊บ นี่ Facebook Facebook นี่ครับ ความลื่นไหลที่ได้จะประมาณนี้เลยปึ๊บปึ๊บ มีอาจจะมีหมุนนิดๆนะครับ นี่ครับ แต่โดยรวมค่อนข้างเร็วนะ นี่ อาจจะมีกระตุกบ้างนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฟีดต่างๆนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ลองดูคลิปเดียวกันบ้างปึ๊บ นี่ปึ๊บ คลิปเดียวไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ค่อนข้างเร็วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ซื้อไปเล่น Facebook ไม่มีปัญหานะ เพื่อนๆเล่นได้เลยนะปึ๊บ มาแล้วนะปึ๊บ YouTube ปึ๊บปึ๊บ ก็เล่นได้อย่างรวดเร็วนะครับ มาลองเข้าวิดีโอ สี่ เค ดูบ้างนะ นี่ครับ ปรับความละเอียดไปสูงสุดปึ๊บ ปรับไปสัก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ความลื่นไหลที่ได้จะประมาณนี้ โอเคนะครับ YouTube ไม่มีปัญหาสำหรับ TikTok นะเล่นได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับ ก็ไม่มีหน่วงนะสำหรับการใช้เน็ตซิมเล่นนี่ครับ เป็นการจำลองการใช้งานจริงๆเลยนะ เพื่อนๆซื้อไปใส่ซิมเล่นได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ เฟซ YouTube TikTok ไม่มีปัญหา มาดูทางด้านแอปธนาคารกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เป็นเครื่องศูนย์นะ นี่ครับ สามารถติดตั้ง เอส ซี บี นะพวก K พัท ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากเครื่องจะติดไวรัสนะ สามารถใช้แอปธนาคารได้หมดนะครับสำหรับ Redmi สิบห้า ซี นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆ มาลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพงนะสำหรับ Redmi สิบห้า ซี สามารถปรับวอลลุ่มเสียงสูงสุดได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การดีไซน์ลำโพงนะ เสียงจะออกด้านล่างตัวเดียวนะครับ เสียงจะดีไม่ดียังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูนะ จากการฟังเสียงสดๆเลยนะครับ เสียงดังฟังชัด แต่เสียงนะครับจะติดโทนน้ำแหลมนิดนึงนะครับ เบสน้อยไปนิดนึง แต่โดยรวมนะครับ ราคานี้ ถือว่าดังใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนนะอยากดูคลิปสั้นนะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหามือถือเจอปัญหาระหว่างงานนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับ ทางแอดมินจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ ลงผ่านทางนี้นะครับ สามารถไปกดติดตามหรือว่ารับชมได้เลยนะครับ และก็ช่องคลิปยาวนะครับ สอนทำรีวิวสอนซ่อมแบบละเอียดเลยนะครับ ตามมาที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ